ลูกรักทั้งหลาย สำหรับตอนนี้ก็ขอต่อ ว่าเมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชทรงตรัสกับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก สมัยที่เป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ว่าด้วงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เวลานี้เขมรแข็งเมือง ให้ยกทัพไปตีเขมรลูกชายของฉันสองคน ให้ลูกชายไปด้วย แล้วก็มาตีเขมรได้แล้วก็จงอย่าลูกชายฉันมาให้คลองอยู่ที่นั่น ถ้าด้วงกลับมาด้วงก็เป็นกษัตริย์ แล้วก็สำหรับเงิน ที่จะต้องใช้ให้แก่ข้าราชการ เบี้ยหวัดเงินปีต่างๆที่ค้างฉันเตรียมไว้พร้อมแล้ว แล้วก็เงินอีกส่วนหนึ่งสำหรับใช้ภายในประเทศ ฉันก็เตรียมไว้แล้ว แล้วก็เงินอีกส่วนหนึ่งสำหรับที่ด้วงเวลาเป็นกษัตริย์จะใช้ฉันก็เตรียมไว้แล้วทั้งสามส่วน ซึ่งในระยะไม่ช้าเจ้าสัวเขาจะมาทวงเงินของเขา ตอนนี้แหละด้วงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินฉันจะต้องพ้นจากตำแหน่งของพระเจ้าแผ่นดิน และในเมื่อด้วงทำงานคราวนี้ต้องทำเป็นรูปปฏิวัติ หรือว่าทำเป็นรูปกบฏ ยึดอำนาจจากฉัน ว่าการยึดอำนาจกันเฉยๆก็อย่าหาว่าด้วงเป็นคนอกตัญญูแล้วก็เห่อเหิมมาก ฉันจะทำทีมันว่าเป็นนักบวช แล้วก็ทำเป็นคนสติฟั่นเฟือน ในที่สุดกลับมาแล้วด้วงก็จับฉันประหารชีวิต แต่การประหารชีวิตนั้นด้วงจะประหารจริงๆหรือว่าจะประหารหลอกๆก็เป็นวิธีการของด้วง ฉันพร้อมที่จะยอมตายเพื่อชาติ <coughs> เห็นไหมลูกที่รัก คนดีท่านทำกันอย่างนี้ ท่านไม่มานั่งเมามันเพื่อต้องการรัฐธรรมนูญต้องการรัฐสภา เวลาจะประกาศกับประชาชนว่าต้องการเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย แต่มาเลือกเข้ามาได้แล้วก็อยากจะเป็นรัฐมนตรี มุ่งความเป็นใหญ่แต่นี่พระเจ้าตากสินท่านไม่ต้องการอย่างนั้น ในเมื่อสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก สมัยนั้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกทรงทราบ ตามความเป็นจริง แล้วก็พระเจ้าตากสินก็มีพระทัยมั่นคงจะต้องการให้พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ไม่เช่นนั้นประเทศไทยเราจะทรงตัวอยู่ไม่ได้ เพราะว่าท่านกู้เงินของจีน ถ้าไม่มีเงินให้เขาจะลืมว่าประเทศไทยกับประเทศจีนเนี่ยกำลังต่างกัน เราเองก็เพิ่งจะตั้งตัวใหม่ๆเพียงเขาใช้กำลังใกล้ๆเราก็สู้เขาไม่ได้ถ้าเขาหาว่าโกง นี่เนื้อแท้ความจริงเป็นอย่างนี้ แต่ว่าต่อมาภายหลังพญาสันบุรี ทำงานเกินอำนาจ ที่สั่งไว้ จับพระเจ้าตากสินเอาเสียจริงๆจับแบบจับจริงๆแต่ตอนเข้ามาจับนั้น ท่านท้าวพกาพรหมบอกว่า10 พญานี้จะสู้ เพราะมีกำลังรักษาพระองค์อยู่พอสมควร พญาสันบุรีไปเอากำลังมาจากกรุงศรีอยุธยา แต่เนื้อแท้จริงๆถ้ารบกันพญาสันบุรีก็หัวขาดสู้ไม่ได้ แต่ว่าพระเจ้าตากสินเห็นว่า ถ้าเกิดสู้กันขึ้นงานที่คิดไว้ก็ไม่เป็นผล เพราะว่าคน10 คนนี้ไม่รู้เรื่องถ้ารบก็ต้องรบกันขั้นแตกหักจริงๆ ฉะนั้นจึงห้ามปรามปล่อยให้พญาสันจับ แต่ว่าการลงโทษของพระเจ้าตากสินที่ลงโทษพระ เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องหลอกกัน เมื่อพระทำผิดเรียกมาสอบสวน เวลาจะลงโทษถ้าเอาจับนักโทษมาแล้วโกนหัวให้ผ้าเหลืองนุ่งแล้วก็เฆี่ยนสั่งเฆี่ยน เขาเลยหาว่าท่านบ้าเฆี่ยนพระแต่ความจริงพระไม่ได้ถูกเฆี่ยน ทำให้ชาวบ้านเขาเห็นว่าบ้ามีสติฟั่นเฟือน ฉะนั้นเมื่อมีสติฟั่นเฟือนการจับให้ออกจากพระมหากษัตริย์ก็เป็นของธรรมดา เป็นอันว่าทั้งสองพระองค์ต้องยอมเสียชื่อเสียศักดิ์ศรีทั้งสองฝ่ายต้องน่าขอบคุณ พระเจ้าตากสินมหาราชยอมเสียชื่อว่าตัวเป็นบ้า และถูกออกจากกษัตริย์ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ต้องยอมเสียชื่อในฐานะที่เป็นกบฏ แต่ความจริงทั้งสองท่านนี้ทำเพื่อไทยทั้งชาติ ให้ชาติไทยทรงอยู่ นี่ลูกหลานที่รักจงจำปฏิปทานี้ไว้ถ้ามีความจำเป็น เราต้องเสียสละเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทยแม้แต่ชีวิต เวลานี้ชีวิตของพ่อก็ดีชีวิตของลูกก็ดี อยู่ในช่วงของอันตราย เขียนว่าปีพ.ศ. 2520 มีบุคคลบางกลุ่มไม่ทราบว่ามาจากไหน ส่งมือปืนมาเพื่อจะยิงพ่อที่วัดเกินกว่า10 ครั้ง แล้วก็หาทางก่อวินาศกรรมเกินกว่า5 ครั้ง บางครั้งก็ส่งมือปืนมาเวลากลางคืนทั้ง2 คันรถปิกอัพ เพื่อจะทำลายทั้งสถานที่และทำลายชีวิตพ่อ แล้วการไปที่ไหนก็มีการถูกติดตามอยู่เสมอ ตอนนี้ทำไมเขาว่ายังไงเขาหาว่าพ่อน่ะเป็นคนขัดคอเขา ความจริงพ่อทำเพื่อเป็นการสงเคราะห์ ในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้คนไทยทั้งชาติมีความสามัคคีกัน แต่พ่อไม่มีวาสนาบารมีให้คนไทยทั้งชาติสามัคคีกันได้ แต่ว่าทำได้เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยเขาก็ไม่ชอบใจ การแจกข้าวแจกของก็ได้บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ และเงินโดยเสด็จพระราชกุศลของโดยเสด็จพระราชกุศล ก็ได้รับความเมตตาและได้รับความเมตตาปราณีจากท่านพลเอกเกรียงสัจชวนันท์ ในฐานะนายกรัฐมนตรี แล้วกองบัญชาการทหารสูงสุดก็มีพลเอกทนทองสุวรรณทัตเป็นกำลังใหญ่ แล้วก็มีบรรดาประชาชนชาวไทยทั่วไปคณะของเราทั้งหมด ต่างคนต่างช่วยกันการทำอย่างนี้ลูกรัก เขายังเห็นว่าเราเป็นศัตรูของเขาพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไง ฉะนั้นชีวิตของพ่อพ่อไม่แน่ใจว่าจะอยู่เป็นนานหรือไม่นาน เพียงแค่สังขารมันก็แย่อยู่แล้วมันคอยจะตายอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งมาถูกก็การคิดประหัตประหารแบบนี้เข้าอีก พ่อก็ยังไม่มั่นใจว่าชีวิตจะอยู่เป็นนานสักเพียงใด ฉะนั้นขอลูกรักทุกคน คำสอนอันใดที่พ่อให้ไว้กับลูก พ่อลูกจงถือว่าคำสอนนั้นนั่นแหละคือพ่อของเจ้า สำหรับร่างกายของพ่อนี่เล่าลูกจะถือมากเกินไป ว่าชีวิตและร่างกายเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิด ดูตัวอย่างพระเจ้ามังรายมหาราช ท่านก็เกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดตามสภาวะของท่าน เป็นอันว่าพ่อเห็นว่าชีวิตมีความไม่สำคัญ ความสำคัญมีอยู่อย่างเดียวว่าทำอย่างไงเราจะทำให้ไทยเป็นไทยตลอดไป การลงทุนลงทุนลงรอนใดๆก็ตามพ่อทำทุกอย่างด้วยมือเปล่า พ่อไม่ได้สะสมเงินทองอย่างเขาทั้งหลาย ที่เขาลือว่าพระมีเงินเป็นล้านล้านเป็น10 ล้าน20 ล้านนั่นไม่ใช่พ่อ พ่อมีแต่หนี้ แต่ลูกของพ่อก็เป็นคนดีส่งเสริมสงเคราะห์พ่อทั้งที่เงินทองของลูกก็ไม่ค่อยจะมีกันนัก เราไม่ใช่คนรวยไม่ใช่มหาเศรษฐี แต่เพราะอาศัยกำลังใจดีของลูกพ่อชื่นใจพ่อสบายใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งลูกชายและลูกหญิงของพ่อเวลานี้ก็ได้ปัญญาสมาบัติกันหมดแล้ว พ่อต้องถือว่าหมดคนที่อยู่ในช่วงใกล้ไม่มีใครไม่ได้ ขอลูกทั้งหลายจงถือว่าอภิญญาสมาบัติที่พ่อให้เป็นสมบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานมา ถ้าพ่อตายลงไปเมื่อไหร่ขอลูกจงเข้าใจว่าอภิญญาสมาบัตินี่แหละคือชีวิตของพ่อ ที่อยู่กับใจของลูกอยู่กับกายของลูกตลอดเวลา คิดถึงพ่อเมื่อไรจงคิดถึงอภิญญาสมาบัติที่ลูกได้ นั้นลูกเองก็จะมีความภูมิใจว่าลูกได้อยู่กับพ่อตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก นี่เล่าเรื่องราวของพระเจ้าตากสินมหาราช กับพระยาศรีสิทธิสงคราม เป็นอันว่าท่านก็มาเกิดช่วยกันรวมชาติไทย นั่นก็คือพระเจ้ามังรายมหาราช ต่อมาเวลามันจะหมดนี่ลูกรักเทปทั้ง6เทปนี่พ่อบันทึกวันเดียว เป็นอันว่าตอนนี้ไปก็ขอเล่าเรื่องสุดท้าย จุดหนึ่งที่มีการสำคัญ ที่พระเจ้ามังรายมหาราชมาเกิดก็มาจากพรหมเหมือนกัน แต่ตอนนี้มารับตำแหน่งใหญ่โตมากคือเป็นกำนันจันโหนดเขี้ยว กำนันจันโหนดเขี้ยวนี่ที่เขาพ่อไปดูเขาทำรูปพ่อตกใจลูกรัก กำนันจันหนวดเขี้ยวนี่เป็นคนมีรูปร่างหน้าตาสวย เป็นคนมีเสน่ห์กินหมากและก็สูบบุหรี่ เป็นคนทุกคนท้วมๆนิดๆนี่เป็นคนเนื้อเต็มค่อนข้างท้วมหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสชื่นใจ เป็นที่รักของบรรดาประชาชนคนทั้งหลายในปกครอง ทุกคนเรียกว่าพ่อมีอำนาจมาก อำนาจของท่านก็คือความดี วันทั้งวันใครไปเห็นกำนันจันจะเห็นได้มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ ถ้าเราจะพูดกันแบบคนเลวๆเขาจะหาว่าท่านกำนันจันนี่เป็นคนอ่อนแอ แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆลูกรักท่านกำนันจันเป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนที่ชนะใจคนทั้งตำบล และก็ชนะใจคนหลายๆตำบล ทุกคนที่พบกำนันจันทุกคนจะต้องมอบราบลาบคาบแก้ว ไม่ใช่กลัวลานด้วยอำนาจแต่กลัวด้วยอำนาจของความรัก นี่เป็นวาระที่12ของการเกิด แต่พ่อไม่ได้เรียงลำดับเพราะถือว่าการเป็นกำนัน ของพระเจ้ามังรายมหาราช มันเป็นยศเล็กๆต่อมาเมื่อสงครามเกิดขึ้นพม่าเขาจะเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยา ท่านกำนันจันหนวดเขี้ยวกับบรรดาเพื่อนที่รัก รวบรวมกำลังของคนไทยทั้งชาติ ในชาติเท่าที่พึงหาได้ตั้งค่ายสู้รบกับข้าศึก ทั้งที่รัฐบาลไม่มีโอกาสที่จะสนับสนุนกำนันจันได้เลย เขาเรียกว่าค่ายบางระจัน คำว่าค่ายบางระจันนี่คนไม่คงไม่จะถือว่าเอากำนันจันมาเป็นชื่อ หรือว่าจะมีความมุ่งหมายอย่างนั้นพ่อไม่รู้แต่ตำบลนั้นเขาอาจจะเรียกว่าตำบลบางระจันมาก่อน ต่อสู้กับข้าศึก แต่ความจริงเวลานั้นถ้ารัฐบาลฉลาด พ่อคิดว่าข้าศึกไม่สามารถจะตีกรุงศรีอยุธยาได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า แต่กำลังประชาชนส่วนใหญ่ต่อสู้กับข้าศึกมันเป็นโอกาส ที่เราจะสร้างกองโจรได้ดี ตอนนี้สำหรับทางรัฐบาลนี่หาคนดีได้ยาก กษัตริย์สมัยนั้นจะเป็นกษัตริย์องค์ใดก็ตามพ่อขอประนามว่าเป็นกษัตริย์ที่มีอารมณ์โง่ที่สุด นี่ก็เป็นข้าราชการที่เป็นข้าราชการสมัยที่โง่ที่สุด แต่หากว่าประชาชนเขาสู้เราก็ต้องตั้งเป็นกองโจรเอาทหารไปในนามของประชาชนมันก็ไม่ยาก หรือไม่เช่นนั้นก็ญาตราทัพเข้าไปเป็นหน่วยกองโจรหน่วยกองเล็กเข้าไปโจมตีเบื้องหลังของข้าศึก สนับสนุนคนในค่ายบางระจัน นี่เพียงแค่ค่ายบางระจันจะขอปืนทางราชการก็เกรงว่าข้าศึกจะแย่งในระหว่างทาง จึงต้องมีพระยาอะไรท่านหนึ่งท่านอุตส่าห์ไปช่วยหล่อปืนให้ ท่านยังเดินทางไปได้และทำไมทหารยังจะไปไม่ได้ นี่ความโง่ของรัฐบาลในสมัยนั้น มันก็เข้ากับเท่ากับความโง่ของรัฐบาลสมัยหนึ่ง หรืออาจจะเป็นสี่สมัย ที่ทำให้ชาติไทยจะต้องพินาศล่มจมเกือบจะทรงตัวไม่ได้ แล้วในวาระนั้นจะเป็นสมัยบ้างไหนบ้างนั้นพ่อไม่พูด หวังว่าลูกๆคงเข้าใจดีแล้วคงจะจำหน้าคนจำชื่อคนพวกนั้นได้ดี ว่าพวกนี้ถ้าเข้ามาบริหารประเทศชาติเมื่อไรเมื่อนั้นแหละประเทศไทยเราก็ต้องย่ำแย่ เพราะว่าเมื่อพวกเราแย่เขารวย บางรายก็ลงทุนซะมากมาย ไปจะเป็นผู้แทนสักทีลงทุนกันเป็นร้อยล้านอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ นับเป็นล้านล้านเงินเดือนเท่าไหร่ เป็นอันว่ารัฐบาลสมัยนั้นซวยที่สุดมันเป็นชะตาของประเทศ ในที่สุดค่ายบางระจันก็แตก ตามประวัติศาสตร์เขาเขียนว่าคนตายทั้งหมด แต่เพราะว่าคนสมัยนั้นเขาไม่โง่เท่าคนเขียน คนลงตั้งค่ายได้เกณฑ์คนมาเป็นมาร่วมรบได้โดยไม่มีเงินเดือนเงินดาว เบี้ยหวัดเงินเดือนก็ไม่มีสามารถตั้งเป็นกองทัพต่อสู้ข้าศึกได้เป็นเดือนเดือน และจะมีคนที่ไหนเขายอมโง่ตายทั้งหมด พ่อเคยพูดกับนักเลงคนหนึ่งถามว่าเขาคุยเรื่องเก่งในการตีรันฟันแทง ถามว่าเคยหนีบ้างไหมแกยิ้ม แกบอกว่าผมพูดมาตั้งหลายชั่วโมงไม่มีใครถามมีท่านองค์เดียวถาม เลยแต่ว่าถ้านักเลงจริงๆต้องมีหนี ถ้าไม่หนีก็ไม่ใช่นักเลง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราสู้เขาไม่ได้เราก็ต้องถอยก่อน เมื่อถอยเพื่อไปตั้งหลักต่อสู้กับเขาใหม่นี่จึงจะเป็นนักเลงได้ แต่ว่าถือตัวว่าเป็นนักเลงแต่ว่าตัวเองไม่สามารถจะถอยในเมื่อกำลังสู้เขาไม่ได้อย่างนั้นไม่ใช่นักเลงแท้ก็ถือว่าเป็นคนโง่ นี่แหละโลกรักทั้งหลาย ฟังแล้วก็จำไว้ ว่าค่ายบางระจันกำนันจันพร้อมด้วยเพื่อน เมื่อเวลาที่พม่าตีค่ายแตกเป็นของธรรมดา ที่จะต้องเสียกำลังไปประมาณ1 ใน 4ของกำลังทั้งหมด แต่ว่าในเมื่อสถานที่ที่ตั้งมั่นแตกยับเยินทนอยู่ไม่ได้ก็ต้องสลายตัวการสลายตัวครั้งนั้นก็ไม่ปรากฏชื่อเสียงเรียงนามมาอีกเก็บเงียบปิดเป็นความลับ ฉะนั้นนักเขียนประวัติศาสตร์จึงให้นามจึงได้ลงจารึกไว้ว่าค่ายบางระจันแตกพร้อมด้วยคนทุกคนตาย ถ้าปล่อยอย่างนั้นก็ไม่ใช่กำนันจัน กำนันจันคนกำลังส่วนใหญ่ที่เหลืออยู่ ถอยออกจากค่ายเห็นว่าจะทำการต่อสู้ในเมื่อข้าศึกมีกำลังมากกว่ากำลังดีกว่าสู้ประจันหน้ากันไม่ได้ จึงได้แยกย้ายออกกันตั้งเป็นกองโจร ทำลายข้าศึกที่ออกหาเสบียง เห็นข้าศึกมีมามากกว่าไม่สามารถจะประจันหน้าได้ก็ใช้ธนูหน้าไม้เป็นเครื่องยิงตัดกำลัง ถ้าข้าศึกมาน้อยก็เข่นฆ่าสิพินาศ เป็นอันว่าสมัยนั้นถึงแม้ว่ากรุงจะแตก แต่ว่ากำลังของบรรดาประชาชนที่อยู่ภายนอกกรุงยังรวมกำลังกันอยู่เป็นจุดๆแบบเสรีไทย ตั้งคนอยู่ตั้งแต่สิงห์บุรีถึงจังหวัดสุพรรณบุรีมีกำลัง10 จุด แล้วต่อมาก็ขยายกำลังไปถึงจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ตั้งเป็นกำลังใหญ่เข้าไว้ ต่อมาเมื่อประเทศไทยหวังในการกู้ชาติ ก็ได้กำลังคนพวกนี้นี่แหละ เข้ามาเป็นกำลังใหญ่ช่วยในการกู้ชาติ เขาไม่ได้เป็นทหารของรัฐโดยตรง แต่ว่าเขาเป็นทหารของประเทศ เป็นกันทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เมื่อเลิกศึกสงครามไปแล้วก็ฝึกปรือกันสอนกันคนรุ่นนี้ก็แก่ไปคนใหม่เกิดขึ้น สั่งสอนยุทธวิธีกันตั้งแต่เด็ก จึงมีความชินจึงมีความชำนาญในยุทธวิธีในการรบ รบบนหลังช้างรบบนหลังม้ารบบนหลังควายรบในทางเดินราบ เขาทำกันแล้วก็สร้างความสามัคคีตั้งหมวดตั้งหมู่ตั้งเป็นหัวหน้ากองไว้ที่เรียกกันว่ากำนัน ใครเป็นกำนันก็ชื่อว่าเป็นผู้บังคับกองใครเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ชื่อว่าเป็นผู้บังคับหมวด ใครเป็นสารวัตรคนนั้นเป็นผู้บังคับหมู่ แล้วใครเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้บุคคลนั้นก็เป็นผู้บังคับหมู่ จัดกำลังกองทัพประชาชนกันไว้แบบเงียบๆฝึกยุทธวิธีสั่งสมเสบียงอาหาร การรบคำแรกการตั้งค่ายเป็นการพ่ายแพ้ข้าศึก มันก็เป็นการสอนตัวเอง ว่าถ้าข้าศึกเข้ามาถ้ารวมตัวกันอย่างนั้นก็เป็นจุดให้ข้าศึกรู้ว่าเราตั้งอยู่ที่นั่น เสียท่าภายหลังเมื่อกรุงศรีอยุธยา เราหวังจะกู้ชาติ กำลังท่านพวกนี้เขาได้พยายามตัดกำลังข้าศึกนับตั้งแต่เดินทัพเข้ามา หน่วยไหนที่แหลมออกไปเพื่อจะหาอาหารและออกลาดตระเวน ชาวบ้านธรรมดาจะทำท่ามันหากินแบบปกติแต่อาวุธอยู่ไม่ไกลนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธที่มีความสำคัญก็คือธนูกับหน้าไม้ ใช้เป็นอาวุธยาว ติดยาง ไอ้ยางที่ประเภทที่เรียกว่าพระถูแล้วก็ตาย เมื่อปลายดอกยิงข้าศึกทำลายกำลังข้าศึกในการตัดอาหารการบริโภค ว่าข้าศึกเข้ามานอกจากเสบียงที่ติดเข้ามาแล้วยังกวาดต้อนจากชาวบ้าน ถ้าเข้ามาหมู่ใหญ่ก็ริดรอนไปทีละคนสองคน9 คน 10 คน แอบตามสุมทุมพุ่มไม้เป็นแบบกองโจร แต่หากว่ามาเป็นกลุ่มน้อยก็นั่นหมายถึงว่าต้องตายทั้งหมด แล้วทุกคนก็หลบเข้าป่าทำท่าทำว่าเป็นชาวไร่ชาวนาเป็นปกติ นี่เป็นอันว่าพระเจ้ามังรายมหาราช พระองค์เกิดมาเพื่อรักษาชาติเพื่อทรงชาติไว้จริงๆ ฉะนั้นขอบรรดาลูกรักทั้งชายและหญิง พ่อก็จะต้องจบ เรื่องของพระเจ้ามังรายมหาราชถ้าขืนจะเขียนกันเป็นประวัติ มันก็ยาวเหยียดแต่ละบุคคล เล่าให้ฟังว่าการที่เราจะสั่งสมกิเลส ให้มันทรงตัวอยู่แบบนี้มันก็จะมีวายการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารหาที่สุดไม่ได้ ฉะนั้นขอบรรดาลูกหญิงและลูกชายทั้งหลาย จงรักษาความดีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ไว้ งานใดที่พ่อนำลูกทั้งหลายทำงานทั้งหลายเหล่านั้นขอลูกรักทั้งหมด จงรักษางานไว้ได้นั้นไว้ได้ด้วยหัวใจของลูกเอง หมายความว่าทุกคนจงพยายามรักษากำลังงานไว้ได้ด้วยชีวิต เพราะงานสาธารณประโยชน์เป็นกิจอันหนึ่งให้คนไทยรวมตัวกันมีความรักมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน เมื่อมีความรักมีความสามัคคีซึ่งกันและกันทุกคนก็มีความสุข พ่อก็ยังรู้สึกขอบคุณสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 5ให้โอกาสพ่อและสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 9ที่ให้โอกาสพ่อ แต่ความจริงการทำอย่างช่อง 5นั้นดีมากเป็นประโยชน์มากเราแจกกันทันควัน และบรรดาประชาชนพี่น้องทุกท่านทุกคนก็ต่างคนต่างพากัน สนับสนุนเต็มที่ แต่จุดหนึ่งที่เราทำเงียบๆนี้อีกจุดหนึ่งที่เป็นกำลังใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้พ่อไว้พ่อถ่ายทอดให้แก่โลก ให้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ขอโลกจงถือว่านั่นคือตัวแทนของพ่อ เพราะว่าชีวิตของพ่อนี่พ่อไม่แน่ใจนัก ว่าจะมีอายุยืนยาวอยู่สักกี่ปี ขอลูกทั้งหลายจงอย่าถือขันธ์ห้าของพ่อนี้เป็นสำคัญ ปฏิปทาใดที่เป็นที่ชอบใจของลูกไม่เกินวิสัยลูกจงทำแล้วก็จงรักษาปัญญาสมาบัติไว้ขณะใดที่ใจของลูกยังรักษาปัญญาสมาบัติ รักษาปฏิปทาสาธารณประโยชน์ขณะนั้นลูกจงภูมิใจ ว่าพ่ออยู่กับลูกตลอดเวลา ถึงแม้ว่าร่างกายกายาของพ่อจะสลายไปแต่ถ้าว่าใจของพ่อยังอยู่กับใจลูก ลูกจะไปที่ไหนก็ชื่อว่าพ่อไปด้วยช่วยลูกทุกประการ เอาละสำหรับวันนี้เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเพราะต้องรีบทำเวลาจำกัดเวลาก็หมดพอดี พวกขอจบเรื่องราวของพระเจ้ามังรายมหาราช ในช่วงระยะ 2,500 ปีเศษท่านต้องเกิดถึง12หรือ13 ครั้ง เวลานี้ไปเรียราชอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบเป็นที่น่าเสียดาย ถ้ามาเกิดได้ในเวลานี้ก็น่ากลัวหัวจะขาดไปหลายคน ถ้าต่อไปนี้ต่อนนี้ไปขบรรดาลูกรักทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานไว้ ขอลูกรักของพ่อทุกคนจงทรงทำนั้นไว้จนกว่าจะเข้าพระนิพพานในชาตินี้สวัสดี